สวัสดีครับ หาอยู่หากินตามประสาครับ
ครับ อืมจ้าจ้าครับ
มื้อนี้พามา
อืมน่า
จับปูครับ
จับปูครับ
มาไต่ปูนาแต่ว่ามาพ้อผักก่อน
แต่ว่ามันพอกัดแล้วมันพอพักก่อน
ไปกินกับป่นเพิ่นว่า
ไปไปกินกับพลเป็นว่า
นี่ไง
มันบ่งามปานใด
อืม
มันขึ้นใหม่ตอนไถนา
นี่ละสี่ห้ามื้อมันเต็มอันยากมันไม่เห็นก่อน
ครับ มาหาเก็บปูไปปล่อยครับ ไปปล่อยไปเลี้ยงซื่อๆดอกบ่ได้เอาเก็บไปกินดอก
ยัง ไม่ มา
ติดตามชมมึงได้อครับ ครับ พอแล้วครับตัวแรกดีอยู่นี่
นี่ครับดีอยู่
ครับ เป็นตัวแม่ครับ
เป็นตัวแม่เป็นตัวแม่ครับ
แม่เนาะ ปูนาเขาก็สิประมาณนี้ล่ะ
ดูนะ
ตัวแรก
ดูนะ
มาแล้วครับ
ดูแหลก
เก็บไปเรื่อยๆครับ
พลาดแล้ว เก็บไปเรื่อยๆครับ
ครับ เห็นอีกเลย
ครับ
แลนลุบลงนี่
และลุกลง
กำเอาลูก
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่ครับ
หนีบอย่างเดียว
ยังเลย
ตัวที่สอง
ตัวที่สอง
อุ้ยงู
นี่ครับ
งูอหย่างอ่ะ
พออีกแล้ว
แล้ว
มีมากจ้ามันก็มีหลายตัวอยู่
งูป่า งูกินปลา
งูรับปาก
อ๋อมันจะไปกินเขียดแน่เลย
อืม
มันมันมัน
มัน
เดี๋ยวพอลงไปเอาปูก่อน นี่ครับ อีกตัวหนึ่ง
ไอ้สองมังต้นนี้มันกินโน้นนี่อืมโน้นนี่น่ะอ้วนเจอภาษา
ตัวแม่อีกแล้วครับ
ตัวแม่อีกแล้วครับ
ผมว่าสิเอาไปเลี้ยงคือมีแต่ตัวเมียถูกตัวผู้บ่ค่อยมีเลย
ผมว่าจะเอาไป ตัวแม่เขามีแต่ตัวปู
อุ้ยนี่ฟังนี่ก็แม่นนี่ดังๆเจ้าน่ะ
นี่ครับ อีกตัวหนึ่ง
ครับ
ตัวใหญ่เลย
ยังไงเลยมันเกิดมามันเกิดมาเลยได้ครับ
อ่าพอตัวผู้แล้ว
ว้าพอพอตัวผูแล้ว
ข้างหลังนั่น
ใส่
อย่างแค่
แฟนเห็นอยู่ข้างหลังครับ
เลย
เว้ยอย่าเป่าเว้า
ข้างหินหลัง
บ่แม่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ปวดหลัง
ไปแล้วปะ
ไปแล้วบ่
น้ำมันก็เริ่ม
มันดิ้น
อันนี้แล้ว น้ำมันจะบ่ใสแล้ว มันขังดนแล้ว
ไป
ครับ เก็บผักกลางคืน มาเห็นยามใดก็เก็บยามนั้นครับ อู้อู้อู้หญ้านี่บาดคัก
เอ้ย
ครับ พออีกแล้วครับ ตัวใหญ่ เลยตัวนี้ ตัวแม่อีกแล้ว ติดตามต่อไปครับ ก็ได้จับอยู่ แต่ว่าน้ำขุ่นๆแน่มันถือน้ำเห็นยากอยู่ครับ มันขังมาโดนล่ะ ไปใส่ละเฮ้ยแดนไปแล้วแดนไปแล้ว
อิหยัง
น้ำลึก เนี่ย เนี่ยบ่ค่อยเห็นนะครับ ตัวแม่อีก นี่ตัวแม่เนาะตัวผู้บ่ค่อยเห็นตัวเดียวจับมาเลย
มันบ่ออกติบ่
ไปแล้ว
แม่นจ้ะ
นี่ครับอีกตัวหนึ่งเห็นบ่ลูก
เห็น
นี่
ฮ่าจับได้อีกแล้ว
มันหนีมาจาก มันมันมันหนีมาจากกะ
ตัวเมีย
ตัวเพียง
มาน้ำน้ำ
อีกตัวหนึ่ง
แล้ว
บักใหญ่เลยเฮ้ยจน
เลย
สีออกม่วงๆเลย
มันเก่าอีกแล้ว
เห็นปะ กำลัง
ก็อีกแล้ว
กินหญ้า เอากล้องกับโฟกัสจักเสือ ตัวแม่อีกแล้วครับ
อ้ายยังเห็นไปเนาะ ตอนมันดีสิล่มลงนี่
นี่อีกตัวหนึ่ง
ต้องการจะล้มด้วย
ตัวน้อยเก็บไปนำ
ขึ้นหน่อย
ใส่คือกันครับ
มันคือกันครับ
เอาไปปล่อย
เอาไปปล่อย
กินไปซะ นี่ปุ๊บปุ๊บ
อุ้ย
เอา
เอา
อ่าตัวผู้ตัวที่สองแล้ว
โอ้ตัวผู้เดินสองแล้ว
นี่หลายตัว
หาหามิ หามิ ก็ชนะแน่
นี่ครับ นี่ครับ อ่าตัวผู้ครับ
ครับ อุ้ยงานงาน
ไป ส้มต่อไปครับเบิ่งให้ไหมครับ ใช่ละเห็นอยู่เมื่อกี้
มันมันบานหลอก
นี่ครับ นี่
เดียน
อืมมันเปิดไฟ ตอนเย็นมันเปิดไฟ โอ้ยไปตูด
ตัวแม่ครับ
โอ้ ตูดใส่กันนี่บ่ไป เด้อเด้อเด้อ
ครับผม นี่ครับผลงานที่เขาเก็บมาเมื่อกี้นี่ ได้หลายตัวแล้วครับแต่ว่าตัวผู้บ่หลายครับตัวผู้สามสี่ตัว เดี๋ยวลอง อันนี้มันเป็นตะกร้าเพิ่น เดี๋ยวเก็บเก็บลองลองหาเบิ่งไปอีกก่อนครับ ที่ได้เพิ่มบ่ นี่ครับ หลีอยู่นี่ครับ จะเอ๋นี่ ปึ๊บนี่ ตัวใหญ่อยู่เด้ครับ ตัวผู้ครับกามหายขากระลุด เอาบ่เป็นหยัง เอาไปไว้เดี๋ยวมันก็ตอกคาบก็สิบ่โป่งใหม่คือยังกุ้งอยู่บ่ นี่ครับ คิดว่าพ่ออีกแล้ว เห็นมันแล่นเข้ามาอยู่นี่ นี่ครับเห็นบ่พี่น้อง นี่ อ่าตัวนี้ตัวแม่ครับ มีบ่นอ ทางหน้าบ้านผมมันก็เป็นหน้าค่ำนะครับน้ำมีเกือบเกือบเบิดปีครับ หน้าค่ำเฮ็ดหน้าเขาก็บ่ค่อยงาม หม้องไร่ใดมันมีค่ำแต่เพิ่นก็มีวิธีแก้ของเพิ่นอยู่ พ่อใหญ่เพิ่นจักแก้จั่งใดดอกครับมันก็พอได้ข้าวกินอยู่เดะ แต่ว่าความอุดมสมบูรณ์มันก็อยู่ตลอดอยู่ ทั้งปีฮอดยามแล้งมามันก็ยังพอมีน้ำนะครับมีมีปลาไหลมีเอี่ยนอยู่เดะครับ แต่เพิ่นก็บ่ค่อยมักดอกเพิ่นว่ามันกัดข้าวเพราะมัน <laughs> กะปูนี่มันกัดข้าว <laughs> แต่ว่าเอี่ยนนี่ปลาไหลนี่มันมันหม่นคันแท่นาให้มันรั่วครับ นั่นตัวหนึ่งครับ มันยืนอันนี้อยู่นี่อยู่ ปึ๊บปึ๊บ ไปไสล่ะ เนี่ย น้ำเลิกครับไวแรง โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับ ตัว ตัวแม่ครับใหญ่เลย นี่บ่ปล่อยเลยครับ หน้าค่ำมันน้ำมันก็สิ มืดแน่ครับแนมบ่เห็นดอก มันบ่ใสคือจั่งไร่ที่มันบ่แม่นค่ำ นี่ครับ นี่ครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใด ตัวผู้ มีตัวหนึ่ง น้ำเลิกแล้วก็มันมืดทำแนมบ่เห็นเลย จักไปอยู่ไส ถ้าเดินเพิ่นได้แล่นนี่หาบ่เห็นเลยครับ อื้อ พอจนได้ ตัวผู้คือกัน <coughs> แต่ตัวบ่ใหญ่ดอก อ่า ติดตามชมต่อไปครับ ที่มีแต้มเพิ่มอีกบ่ นี่ครับ ตัวหนึ่ง ตัวผู้ครับ มีอีกบ่น้อแถวนี้ อ่า บ่มีครับ เดี๋ยวลุ้นกันอีกเบิ่งครับ นี่ครับ ตัวน้อย ปูผู้น้อย รอบก่อนนี่มาไต่ยังเห็นแมงดา ใหญ่มากแห้งครับ แมงดาหน้าเพิ่นเอาไปตำแจ่ว เอ้า พออีกแล้วครับ เจ้าที่ ไปทางไผทางมันเด้อ ไปแม่ อืม <laughs> แล่นเจิดไปพุ่นละ ครับพี่น้อง ก็พอสมควรแล้วล่ะครับ เลิกแล้ว ผมว่าผมก็สิกลับ ไปหาพักผ่อน เพราะว่าผมก็มีงานประจำเฮ็ดอยู่เนาะครับ อันนี้ ออกมากินข้าวแลงกับยายครับ นี่อยู่หน้านะครับ มากินข้าวแลงกับยายก็เลย มาไต่ให้พี่ให้น้องเบิ่ง อีกอย่าง อีกอย่างก็ ผมอยากเอาไป ไปเลี้ยงไว้ซื่อๆครับ เลี้ยงไว้พอได้กินครับ บ่ได้เอาไว้ขายดอก ว่ามันสิแพร่บ่หรือว่าจั่งใด เดี๋ยวผมสิเอาไปปล่อยใส่สระให้เบิ่ง นี่ครับ ผลงานเราครับ สิไต่ไป แป๊บเดียวครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนี่ละมั้ง มีแต่ตัวใหญ่ๆครับ ปูนาของแท้เด้อนาจริงๆ เดี๋ยวเอาไปปล่อยก่อนครับ อ่าครับ เราก็สิเอามาปล่อย แต่ก่อนผมเลี้ยงเป็น กุ้งก้ามแดงครับอยู่นี่ มีกบน้อยมีหยังนำ มันเข้าไปหลงเข้าไปอยู่จั่งใดบุ เป็นบ่อผ้าพลาสติกครับ ผ้าดำ ผมเคยเอาปล่อยลูกกุ้งกล้ามแดงระบาดนี้ น้ำมันเน่าช่วงหั้นผมก็เลย ย้ายออกไปก่อนแต่ว่านี่สิเลี้ยงปูนี่แหละครับ ปล่อยไว้ก่อนเบิ่งมันสิแพร่บ่ ว่ากุ้งผมก็ใส่หม้องอื่น เอา ไป เทลงไปเบิดขี้ตมนี่แหละ ไปแล้วครับ หลายตัวอยู่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดก็ ประมาณยี่สิบ ตัวได้อยู่แล้วครับ ไปแล้วตัว อันนั้นก็สิเป็นบังผมเอากระเบื้องใส่เป็นหม่องบัง ศึกษาใน YouTube นี่แหละครับลองเบิ่ง บ่รู้ว่ามันสิไต่ขึ้นได้บ่ ถ้าไต่ขึ้นได้ผมก็สิเอากระเบื้องมา มากั้นมัน คลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้แหละครับถ้าเบิ่งคลิปหน้าเด้อครับว่าสิพาไปหาอิหยังอีก ฝากกดไลค์กดติดตามให้นำเด้อครับ คลิปนี้สวัสดีครับ